เพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะผมอยู่ในพวกเกม นี้กันต่อนะครับเพื่อนๆนะมาครับมาเล่นกัน ไม่รู้ว่า โดนบุกไปฝั่งไหนบ้างนะฮะ แต่ดูลักษณะคือเหมือนโดนบุกหนักจัดอะ โอ้โห เหมือนไล่ถล่มตึกเกียร์นิดอะ ลองดูครับจะรอดไหม โอ้โหข้างหน้าบานเลย โอเคเราจะจัดการไปด้านหน้าเนาะ โอเค ไป ปึ๊บ ยิงกับโผล่ไป ไล่ยึดไป ไม่รู้ตรงไหนบ้างนะ <laughs> ยิงยัดๆไปมั่วๆเนี่ย อ๋อ เจ็บแจ๊ด ไปแล้วก็ พวกเรา ยิงคมไปก่อน โคตรมันอ่ะผมบอกเลย ชอบมากไอ้ด่านเนี่ย เอ้าเราเฟี้ยงระเบิดไปทำไมวะเนี่ย ขอบล่างน่าจะมีนะ มีไหม โอเค เก็บได้อยู่ ค่อยๆเช็ค เพื่อนระวังด้วยเพื่อน เปิดโตไปที่ รถถังโอ้โห ค่อยๆค่อยๆไป ลองยิงเช็คกูก่อน โอเคสวย เอาสุดหน่อยเพื่อน ใครวะ เอ้า อะไรอ่ะมันไม่มีชื่อวะ ตกใจเลย แต่พวกเรานะ โอ้เดือดอะผมบอกเลย เอายิงไล่เช็คดูโดนด้วยอ่ะ แต่ไม่ตาย โอ้โหยิงยากเว้ย มุมนั้น แล้วจะขยับเข้าไปอีก ข้างหน้าจะไม่เห็นตัว RPG ไล่เช็คไม่ได้แล้ว ยิงโดนด้วยแต่ไม่ตาย อยากได้กระสุนเว้ย แล้วอะไรยิงสองตัว ขอกระสุนหน่อยได้ปะ ระเบิดใครก็ไม่รู้ ในโบสถ์อะมีตัว อยากได้กระสุนวะ อย่าหาก่อน ในห้องนี้มีใช่ไหม เห็นแป๊บๆโอเคสวย ตอบไม่ได้อีกโอ้โห ไป ขึ้นไป สวย ในโบสถ์มีแน่นอน อ้าวลืมเติมศูนย์อีก ยิงเช็คโบสถ์ อย่างแหลกเลย โดนด้วย อุ้ยรถ มันขับป้อมนี่ยิง ต้องจัดการป้อมนั้นน่ะ ให้เพื่อนมาช่วย เพื่อนเป็นหมออยู่ เพื่อนช่วยหน่อยเว้ย ได้ปะสวยเพื่อนเลิฟ โอเคคาหลบก่อน อันตรายมาก ปาไหนดีวะ โอ้โหมันยิงโดนด้วย เอายากัน โอ้ ยัดหน้ารูเลย เดือดจัด <laughs> ยิงยัดหน้ารู เอ้าลืมเติมศูนย์อีก โดนด้วยนะ โดนด้วย โดนหนักด้วย โอ้โห เอ้ามันอยู่ตรงนี้เหรอเมื่อไหร่เนี่ย ก็เลิฟ เฮ้ยอยู่ใกล้เราเนี่ย ก็กลมกลืน ไปยัดไป โดนด้วย เดือดจัดอะ <laughs> อารมณ์แรงอะ อารมณ์แรงจัดอะ ระวังด้วย ไม่โดนไว้ ข้างหน้าโดนด้วย มันจะมีระเบิดมาลงนะ ตรงไหนไม่รู้ลุกหลบก่อนละ ลงในโบสถ์ซะด้วย โอเคซ่อมละ โดนด้วย ยับไปก่อน อย่ายับประตูครับเผื่อมีตัวเข้ามา เอา โอ้ยโดดเข้ามาเนี่ย โอเคต้องดักครับ ต้องดักรอบนอก โอ้ย โอเค เราจะด้องอะประเด็น โอ้โห โดดข้างๆ เพื่อนน่าจะช่วยได้อยู่อะ มีหมอหลายตัวอยู่นะ หมอช่วยหน่อยได้ไหม หมอช่วยหน่อยดิ หมอช่วยได้ หมอ โอ้โหหมอ ได้ปะเนี่ย
They've got me! Help me, buddy!
น่าช่วยยากนะ จบแล้วหมอ เฮ้ยวิ่งไม่ออก เฮ้ยติดอะไรอ่ะ ติดอะไรไม่รู้ผมวิ่งไม่ออก ติดอะไรวะ ชิบหายหันหลังให้ศัตรูด้วย ป้ายระเบิดไปก่อน โดนตรงไหนวะ อย่าไปก่อนเลย ในบ้านอะพึ่งไป โอ้ย ตีลังกาจะเดือดเดือด เฮ้ยถุนหมด
Objective Able is being taken by the enemy.
ประตูก่อนละกู เอาถุนก่อน
The enemy has control of Objective Able.
แม่งเอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ทำด้านบนก็ได้ รอ ไม่โดน ปึ๊บเลยเพื่อน เพื่อนเลิฟชิบหายแล้ว โคตรมันอะ มันจะขึ้นมาปะวะ ข้างหน้าเดือดจัดอะ เดือดจัดอะข้างหน้า เจ็บเลยกู เจ็บเลยต้องพักก่อน ไม่ไหวเจ็บจัด โดนระเบิดจากใครวะ ตึกหน้านี่คือแน่นปึกอะ เอ้ยเราจะยึดได้จุดแล้วน่ะ2 จุดแล้วป่ะ เรียบร้อย ชนะเลย <laughs>